เฮ้ยดิดิดิแจ็คเออดึงมาดิเออเปิดเลยดิเปิด ห้องท้ายห้องท้ายห้องท้าย ห้องท้ายห้องท้ายห้องท้ายเปิดเลย เปิดไฟเปิดไฟครับเปิดไฟ เปิดไฟเปิดไฟหมดไปดูข้างหน้าเลย เอามือถือวางมือถือวางมือถืออยู่ไหนครับ
ปิดปิดเพลงปิดเพลงกัน
ไฟเปิดไฟ
หมดแล้วใช่ไหม
ดูข้างหน้าร้าน
เปิดออก เจอว่า น่าจะมีอะไรบางอย่างเดี๋ยวขอแป๊บนึง ต้องใช้อะไรอ่ะต้องไปกู้ที่เลขเหรอ
ไอ้ไฟตรงนี้
ของนี้นะคะมาส่งของค่ะ
นะวันนี้ก็คือก็ได้มีการทีนี้เราในการก็ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถ่ายรูป ถุง ถุงเก็บของ
ขอคืนพื้นที่นะครับโดยเราจะไป
ใช่
ที่ทุกอย่างมันเป็นหน้านี้แหละ ที่นี่แหละไม่ต้องกังวลเดี๋ยวมิวตอนเนี้ยเจ้าหน้าที่
มีการร้องเพลงมีการให้เด็ก ให้เด็กนั่งด้วยหรือเปล่าให้เด็กนั่งโต๊ะแขกไหม อ่ามีไหม อ่ามีนะครับหรือว่าเปิดสถานบริการโดยไม่รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน พนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ ซึ่งทางนั้นผมก็ขอควบคุมตัวคุณ แล้วก็ จับกุมเพื่อจะดำเนินการส่งให้พนักงานสอบสวนต่อไป นะครับเพราะว่าท่านได้กระทำผิดตามข้อกล่าวหา ท่านจะแก้ตัวยังไงก็ว่ากันอีกทีหนึง เพราะตอนนี้หลักฐานเราปรากฏชัดแล้ว